มีไหม อู้ได้ครับ2ตัว โอ้3ตัวครับ อุ้ยปูโตครับ ดูนะอันนี้กุ้งขาวในบ่อนะครับอู้ใหญ่ต้นนิ้วโป้งเลย สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับพบกับผมช่างณเดชนะ บรรยากาศบ่อตอนเย็นๆนะครับทุกคน ทางไกลๆนู้นเริ่มเหมือนจะมีฝนตั้งเขาเนาะ เป็นช่วงน้ำ โตนะครับนี่น้ำ ไหลเข้าบ่อจน เต็มพื้นที่เลยครับนี่ น้ำมันขึ้นลงตาม รอบน้ำขึ้นน้ำลงได้นะครับผมบ่อนี้นี่เราไม่ได้ปิดถาวรเนาะ ให้น้ำมันเข้ามันออกน้ำจะได้ ถ่ายเทได้สะดวกนะครับช่างณเดชไปดักปู ไว้นนราวๆสัก10กว่าลูกครับดักรอบเนาะ ก็เดี๋ยวลองไปกู้กัน เราได้เวลาเช็คไซส์ปู ดักปูขายสร้างรายได้กันอีกแล้วนะครับผมไปครับเดี๋ยวลงไปดูกันว่า จะได้สักกี่ตัวครับผม บรรยากาศเย็นๆครับทุกคนพายเรือเล่นในบ่อเนาะได้ออกกำลังกายได้ สร้างรายได้ด้วยครับนี่ มีบ่อมันดีอย่างเงี้ยนะครับทุกคน ดักปูขายพอปูโตเราก็เช็คไซส์ดักขายกันไปเรื่อยครับ ก็เป็นวิถีแบบ ชนบทวิถีพื้นบ้านเนาะได้ ทำมาหากินแบบนี้ก็มีความสุขนะครับ ลูกแรกเป็นยังไงครับ มีตัวหรือเปล่านี่ได้ครับ โอ้ไซส์ใช้ได้แล้วด้วยนี่ ช่างณเดชก็จะดักขายไซส์ไม่ใหญ่มากครับให้ คนแถวนี้เนาะไซส์โตเกินคนก็ ไม่ค่อยมีกำลังซื้อกันนะครับดักขายแบบ แถวบ้านแบบนี้ก็ไซส์นี้ครับเป็นปูกลาง ขาย180 บาทนะไซส์นี้นี่ ก็ไม่เล็กแต่ก็ไม่ใหญ่เกินไปครับผมกำลังกิน ได้แล้วครับตัวแรก มีไหม มีไหมมีไหม ได้ครับแต่ ลูกนี้ตัวไม่เล็กเอ้ยตัวไม่ใหญ่ นี่ ครับใช้ตัวเล็กอย่างนี้เราปล่อยคืนไปก่อนเลี้ยงเข้าไปอีกครับ ทุกคนลองดูตรงปากประตูบ่อนู่นนะครับน่ะปูปีนอยู่ตรง <laughs> ปากประตูบ่ออยู่2ตัวนี่ เรากั้นไม้ไว้สูงนะเขาจะปีนข้ามไม่ได้ครับเนี่ยเห็นไหม แหมอยู่ตามปากบ่อครับ ฝนตกมายิบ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 ครับไม่ทันฝนซะแล้วทุกคน มีไหม อู้ได้ครับ2ตัว นี่ตัวนี้ใช้ได้แล้วครับ แต่ตัวเล็กนั่นเดี๋ยวปล่อยไป ดูกันต่อเนื่องไวๆครับฝนตกแล้ว อุ้ยโดนอุ้ยลูกนี้ตัวโตครับ นี่ ตัวใหญ่ด้วยบวกอีกหนึ่ง อุ้ยโดนอะไรกุ้งเหรอ อุ้ยปูโตครับปูดูทุกคน โอ้โหปล่อยไป น่าจะมันมีรุ่นแรกก็น่าจะสัก 2-3 เดือนครับเนี่ย โอ้โหตัวนี้ปูขาวใหญ่เลยนี่ แม่โอ้ยเรามีกุ้งโอ้โหกุ้งตัวเบลเลอร์เลยด้วย อุ้ยเดี๋ยวออกให้ดูครับ ดูนะอันนี้กุ้งขาวในบ่อนะครับโอ้ใหญ่ตัวนิ้วโป้งเลย แต่อันนี้เรายังไม่เอามันเนาะปล่อยคืนไปก่อนเดี๋ยว เลี้ยงให้โตกว่านี้ครับแล้วเดี๋ยวค่อยจับทีเดียวนี่ไม่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่อย่างนี้ก็ชื่นใจแล้วครับ <laughs> ไปแล้ว อ่ะมาดูตัวนี้เนี่ย ดูครับ ลงไปอยู่ในถังกามเบลเลอร์เลยทุกคน มีครับได้อยู่นี่ นี่ โอ้มีโตอยู่ตัวนึงครับนี่เดี๋ยวที่เหลือ2ตัวปล่อยไปลูกนี้ได้3ตัวเลยทุกคน อ๋อโดนครับใช้ได้ลูกนี้ได้1ตัว อ่ะสายนี้ก็ปูกลางแล้วนะทุกคน ลูกนี้เป็นไงครับ อุ้ยได้ นี่ คู่3ตัวครับ3ตัวเน้นๆทุกคน ลูกนี้ได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับนี่ แล้วก็ได้ตัวเล็กตัวหนึ่งกุ้งตัวหนึ่งแล้วก็เหมือนมีปลาขยงกงตัวหนึ่งครับนี่ เดี๋ยวเราเอาแค่ปูตัวนี้ครับเดี๋ยวที่เหลือปล่อยไป ลูกนี้เห็นตัวเลยครับ เห็นไหม ขาวอยู่ใต้น้ำนี่ ได้สักกี่ตัว โอ้ได้3ตัว3ตัวนี่เป็นปูขาวล้วนๆเลยครับทุกคน แม่ปูขาวเนี่ย จะเป็นปูทะเลนะอยู่ในทะเลเป็นหลักครับเราได้ลูกปูมาปล่อยบ่อนี่ก็ถือว่า ปูขาวเป็นปูเปลือกบางครับเวลาขายได้ราคาดีฝ่านี่ ลูกนี้ โดนไหม โอ้ได้ครับนี่เห็นไหมกลางกล้ามใหญ่เลย อ่ะได้ใหญ่ตวงเล็กตวงทุกคน ลูกสุดท้ายกินเหยื่อหมดออกไปหายแล้วครับอ่ะ ไม่ได้นะครับผม ก็มาดูปูที่เราดักได้ของคลิปนี้ทั้งหมดนะครับตัวไหน มันไม่แน่นเนี่ยช่างณเดชก็ปล่อยคืนกลับไป 4-5 ตัวนะทุกคน ชุดนี้ก็เป็นชุดที่คัดแน่นขายได้แล้วนะครับ ก็ได้ราวๆสักน่าจะรวมๆ2โล2โลกว่าๆเนาะ ขายก็โล180ครับ ได้น่าจะได้สัก 300-400 ทุกคนก็พอได้ค่าเรี่ยวค่าแรงเนาะค่าเลี้ยงค่าอะไรครับผมก็ เลี้ยงไปเรื่อยขายไปเรื่อยนะครับตัวไหนโตตัวไหนไซส์ใช้ได้ก็จับขายเนาะมีตัวใหญ่หลงมาตวงครับนี่ <laughs> นี่ อ่ะก็ คลิปนี้การหาปูบ่อสร้างรายได้ก็จบแล้วนะทุกคนชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ช่างณเดชด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย